Chevrolet Trailblazer นั่งนุ่มๆ ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสาร โดยโช๊คอัพ MONO ss mono tube โช๊คอัพ MONO ss mono tube เป็นโช๊คอัพแบบกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี แก้อาการสะเทือนไปยังห้องโดยสาร ขับช้าๆ นั่งนุ่มนวลสบาย เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โช๊คอัพ MONO ss mono tube มีระบบวาล์วออโต้ ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี ทันทีที่สปริงดีดตัว โช๊คอัพ MONO ss จะเพิ่มแรงหน่วงตาม โช๊คอัพ MONO ss ขนาดกระบอกใหญ่ ลูกสูบใหญ่ ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารก็จะลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ด้วยโช๊คอัพ MONO ss mono tube คู่กับสปริงเดิมๆ ในรถ Chevrolet Trailblazer ท่านเจ้าของรถ Chevrolet Trailblazer มีปัญหาด้านหน้ามีอาการเสียงดัง สามารถติดตั้งโช๊คอัพ MONO ss นอกจากนี้ยังลดอาการสะเทือนไปยังห้องโดยสาร เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง โดยโช๊คอัพ MONO ss ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์วออโต้ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึง Merc สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด โช๊คอัพ MONO ss รับประกัน สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล เสีย หนึ่ง ตัวเปลี่ยนใหม่ให้ สอง ตัว คุณภาพเกินราคาจ่ายน้อยๆ เดี๋ยวนุ่มเยอะๆ ท่านเจ้าของรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกโฉมอยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ โดยโช๊คอัพ MONO ss เราพร้อมจำหน่ายและติดตั้ง การติดตั้งทุกขั้นตอนเราใช้ปากกามาร์กสีหัวน็อตตรวจสอบความเรียบร้อยหลังการติดตั้ง อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย Merc สี่คูณสี่ เรายินดีให้บริการ ด้านหลัง Chevrolet Trailblazer แก้ปัญหาอาการสะเทือนไปยังห้องโดยสาร ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลง โดยโช๊คอัพ MONO ss โช๊คอัพ MONO ss mono tube ขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ ทันทีที่สปริงดีดตัวโช๊คอัพ Mono เอส เอส จะเพิ่มค่า rebound หรือแรงหน่วง แรงหน่วง control ให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลง ส่งผลทำให้อาการสะเทือนมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวล ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลง ผู้ขับขี่จะสัมผัสถึงความหนึบนิ่งในการควบคุมรถขับขี่อย่างมั่นใจ โช๊คอัพ Mono เอส เอส mono tube ขับช้าๆ นั่งนุ่มๆ ขับไวๆ หนึบนิ่ง โดยโช๊คอัพ Mono เอส เอส ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้ รถทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย ด้วยโช๊คอัพ Mono เอส เอส หน้าหลังเพียง สี่ ตัว ในราคาหมื่นเศษๆท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวล นอกจากนี้โช๊คอัพ Mono เอส เอส ยังรับประกัน สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล เสีย หนึ่ง ตัว เปลี่ยนใหม่ให้ทันที สอง ตัว หมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไรได้ โช๊คอัพ Mono เอส เอส คุณภาพเกินราคา จ่ายน้อยๆ ได้นุ่มเยอะๆ Chevrolet Trailblazer นุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนไปยังห้องโดยสาร ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง ติดตั้งโช๊คอัพ Mono เอส เอส mono tube หน้าหลังคู่กับสปริงเดิมๆ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆ นึกถึงเมิร์ด สี่คูณสี่ บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ด